สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้แม่ต้อยกะคือเก่าล่ะค่ะแม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์เนาะค่ะ หลังจากที่ว่าแม่ต้อยกะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่เนาะค่ะก็เอาอาหารไปให้น้องหิวแล้วบัดนี้ไปพี่น้องแม่ต้อยสิพาไปเบิ่งอีหยังเนาะค่ะ บัดแม่ต้อยสิพาไปเบิ่งว่า อันน้องเคทเพิ่นเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะมื้อนี้ เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังแหน่เพิ่นสิทำภารกิจอีหยังซอยกันกับแม่ต้อยแหน่เนาะค่ะ ค่ะก็ไปเบิ่งกันเนาะค่ะ ไปเบิ่งกับแม่ต้อยเนาะค่ะ เราจะไปเบิ่งว่ามื้อนี้หนูเคทมีอีหยังเฮ็ดอีหยังแหน่กันเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งกับแม่ต้อยค่ะ ค่ะเฮาก็มาพ้อหนูเคทแล้วเนาะค่ะ น้องเคทมื้อนี้ จ้า อันมื้อนี้น้องเคทนั่นล้างถ้วยค่ะพี่น้องมาซอยล้างถ้วยจั่งซี้ล่ะพี่น้องซุมื้อซุเว็นเพิ่นก็สิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยแม่ต้อยอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เพราะว่า ลางมื้อเพิ่นเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้เพิ่นนั่นเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นซอยแม่ต้อยล้างถ้วยอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะซุมื้อซุเว็น อันลางเที่ยแม่ต้อยก็ไปกวาดบ้านหนูเคทก็มาล้างถ้วยจั่งซี้เนาะค่ะ อันเฮาก็เฮ็ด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 ซอยกันไปเนาะค่ะเวียกของเฮาเพราะว่าเฮาก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ อยู่กันแบบเป็นครอบครัว อันหนูหนูเคทนี่เลาบ่ขี้คร้านเดะพี่น้อง <laughs> บ่แม่นว่าญ้อง <laughs> อีหลีเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยมีหยังมีหยังซี้ก็ซอยจับซอยบายลางมื้อเพิ่นก็กวาดบ้านเดะพี่น้อง ลางมื้อก็กวาดบ้าน กวาดบ้านไว้ลางเที่ยก็แม่ต้อยก็ไปถูบ่ได้กวาดหนูเคทกวาดไว้แล้วแม่ต้อยก็ไปถูจั่งซี้เพิ่นสิเฮ็ดเวียกซอยแม่ต้อยอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะซุมื้อซุเว็นคันมื้อใดเพิ่นเห็นแม่ต้อยยุ่งยากเพิ่นก็จะซอย อันเฮ็ดซอยหยังอยู่จั่งซี้เนาะค่ะ เฮาก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศฝนตกเนาะพี่น้อง ข้างนอกฝนตก ฝนตกครึ้มหมดมื้อหมดเว็นเด้พี่น้องมื้อนี้มื้อวานมื้อคืนก็ฝนตกไต่พากันไต่อึ่งแซวกันอยู่ พากันไต่อึ่ง อึ่งออกหลายหลายค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศข้างนอกเนาะพี่น้อง เป็นบรรยากาศข้างนอกครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง นี่ก็ตกลิ้นอยู่ ลิ้นแซะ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 อยู่เนาะค่ะ โอ้ย ฝนตกแล้วแห้งออกไปไสบ่ได้พี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วออกไปไส จักสิออกไปไสออกไปไสบ่ได้นี่ก็เป็น จะเป็นผ้าน้อง โอ้ย เป็นผ้าน้องเนาะค่ะ ผ้าน้องแม่ต้อยซัก ซักไว้ โอ้ย สิได้เอาไปอบใหม่เดะนี่ มื้อวานซักตากไว้บ่แห้งพี่น้อง บ่แห้งค่ะ สิได้เอาไปซักใหม่แล้วมื้อนี้ เพราะว่าไปซักไปอบใหม่ มื้อวานมันฝนตกมาบ่ทันได้แห้งญ้อนเลย ฝนตกมา ก็เลยได้เก็บมาไว้ข้างฮ่มเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ แต่ละมื้อแต่ละวันก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดช่วยกันอยู่จั่งซี้ล่ะ แอบเข้ามาทางพี้เด้อ <laughs> มื้อใดก็มาแอบแต่หนูเคทอยู่นี่ล่ะ <laughs> หนูเคทคนขยัน จักหน่อยก็สิเฮ็ดแนวกินบ่หนูเคท
จ้าเดี๋ยวจะเฮ็ดลาบหมูให้อาแพรว
อืม จักหน่อยเพิ่นก็สิเฮ็ดลาบหมูว่าซั้น เฮ็ดเป็นหมดคุแนวเดะพี่น้อง ช่วยการช่วยงานนั่นในครอบครัวดีดี บ่เป็นเด็ก อั่น บ่เป็นเด็กขี้คร้าน เป็นเด็กขยัน ส่วนมาก ส่วนมากก็สิแม่นเพิ่นล่ะเฮ็ดแนวกินยามมื้อเช้ามา นี่จักหน่อยเพิ่นก็ช่วย ช่วยแม่ต้อยล้างถ้วยล้างหยังแล้วแม่ต้อยก็สิได้ไปเฮ็ดอย่างอื่นไปซักผ้าซักหยังซี้ เพิ่นเห็นถ้วยเห็นชามกองอยู่จั่งซี้เพิ่นก็ช่วยล้างช่วยหยังแม่ต้อยอยู่ประจำค่ะ ลางเที่ยก็ไปกวาดฮอดบ้านพู้นช่วยแม่ต้อย <laughs> นี่ล่ะเพิ่นก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้ล่ะ ยามเช้าเวียกยามเช้าของเราเนาะค่ะ เราก็สิเฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะ
เรื่องต่อยจานคือเต็มบ่มันคือบ่หลาย
จานอยู่ข้างล่างอยู่ออฟฟิศเพิ่นเอาลงไปออฟฟิศ
หรือว่ามันหน่อยๆนะนะ
บ่ <laughs> แม่นอยู่ อั่น เพิ่นมื้อนั้นไปกินเนื้อย่างอยู่ออฟฟิศ เพิ่นพากันเอาลงไปออฟฟิศบ่ทันได้ไปขนขึ้นมา อยู่ออฟฟิศบักหลายหนึ่ง บ่ได้ขนขึ้นมา มีแต่เอาลงไปบ่ได้ขนขึ้นมานำ เดี๋ยวจั่งไปเก็บขึ้นมา อ๋อ เดี๋ยวเด้อ
ปิดโลดปิด
ห่าลางมื้อคือจั่งกูสิปิกบ่ได้นี่เอามา
ค่ะ หลังจากที่ว่ามื้อเช้านี้เนาะค่ะ อั่น อยู่กับน้องเคท
อืม
อยู่กับน้องเคท น้องเคทล้างถ้วยช่วยแม่ต้อยมื้อเช้านี้ แม่ต้อยก็มาถูบ้าน
อ่ะคือบ่หวัดดีเขาเจ้าคือเว้าโลดอิหยัง
ยายแต่ก็หวัดดีติล่ะ
บ่ อั่น มันต่อกันนะยาย
อืมอืมอืม
ต่อกัน ต่อจากมื้อเช้า
อืม
บัดนี้ อั่น แม่ต้อย อั่น ถูบ้านแล้วแล้ววันคุณยายคุณยายทวดขออนุญาตเอิ้นแม่ใหญ่เด้อพี่น้องเพราะว่าอยู่อยู่นี่เอิ้นเพิ่นแต่แม่ใหญ่นะเอิ้นคุณยายทวดแต่ว่าแฟนคลับเพิ่นก็อาจจะเอิ้นว่าคุณยายทวด
จ้ะ
แม่นแฟนคลับเอิ้นคุณยายทวดค่ะ แต่ว่า
แต่ว่าอยู่นี่
แถวบ้านก็เอิ้นคุณยาย
อืมแต่ว่าอยู่นี่อั่นแม่ต้อยเอิ้นเพิ่นแต่แม่ใหญ่แม่ใหญ่จั่งซี้นะ
อืม
บัดก็บัดเลาว่าเลาบ่มีหมู่
ปวดขาเนี่ย
เลาบ่มีหมู่เลาปวดขาก็เลยสิมานวดให้เลาพี่น้อง
อืม
มือกล้องก็สาวจอย channel ค่ะมื้อนี้มาพ้อ คุณยายเพิ่นก็เอิ้นออกมา
มันจังเว้ามือเดี๋ยวอีกรอบสอง
อืม
เอาผู้เดียว
เพราะว่าก็เคยนวดให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง
เคยนวดก็ให้มันให้เงินมันเด้
จ้างพร้อม
บ่ได้ใช้ซื่อๆเด้อพี่น้อง
จ้างพร้อมอีกต่างหาก
แต่อันแม่ต้อยนี่แม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์นี่ใช้ประจำแต่ว่าให้เงินเทื่อละร้อย
ให้เงินใช้อีก
มื้อนี้สิบ่ให้มื้อนี้เพราะว่าบ่มีเงิน
<laughs>
ฮ้อนสิมึนขากูอีห่าฮ้อนสิมึนอัน
แต่กี้เป็นจั่งใดก็บ่แต่กี้เป็น อั่น แม่ต้อยเพิ่นนวดบ่เป็นเดะคุณยาย อั่น เอฟ ซี คุณยายหัดให้
เดี๋ยวเด้อเอามาทางพี่ลูกเมียเขามา
<laughs> คุณยายเพิ่นหัดให้
เออ
คุณยายเพิ่นหัดให้ อั่น แม่ต้อยจ้า แม่ต้อยเพิ่นก็เลยเป็นหมอนวดบัด
แม่ต้อยมันมาเฮ็ดครัว
ทางพี่มันจังถนัด
บีบให้แหน่ต้อยต้อยบีบให้กูแหน่ข้อยบีบบ่เป็นแม่ใหญ่มันว่าบีบบ่เป็นกูก็สิบอกดอกว่าสนุกปวดหลายอกร้อนเด้อพี่น้องปวดแล้วอกร้อนนำเด้อยายตวดออกร้อนพร้อมนะต้อยบ่เป็นก็มาบีบอีห่ามึงมาบีบให้กูแหน่กูปวดแฮงเจ็บแฮงอันอันบ่บ่เป็นกูสิบอกมึงรู้จักบ่เอ็นค้ำไปคันเป็นเอ็นเป็นเอ็นเป็นเอ็นบอกมันก็มันก็ไข้กว่าเก่ามันก็เป็นไปแน่นะหม้องใดเป็นเอ็นให้มึงบีบเอายาใส่บีบไปคั้นไปก็ทุเลานำมันอยู่ดอกใส่มันอยู่โดนอยู่บาดนี้ก็ก็ไข้มาใส่มันก็โดนโดนจั่งได้ใส่ได้บาดเพราะว่ามันออกมาอยู่
ออกมาอยู่
บ้านนำบ้านฟินแลนด์แสงทองนี่ล่ะมันมาอยู่แสงทองฟินแลนด์เพิ่นนี่มันออกมาอยู่พี่มาทำครัวอยู่พี่ยายทวดก็บ่ออกมาอยู่พี่ก็เลยบ่ได้ใช้มันไปกะละบาดหลายเวียกเฮ็ดซักผ้าแหน่เฮ็ดนำหมูนำหมาแหน่ล้างถ้วยแหน่โอ้ยหลายแนวแล้วแล้วเลยบ่ใช้มันซั้นดอกเดี๋ยวนี้ฉวยโอกาสว่ามื้อนี้ว่างเข้าใจไหมพี่น้อง
ว่างมื้อนี้ฝนตก
ว่างมื้อนี้เพราะว่าฝนก็ตกเพราะว่าครอบครัวนี้เพิ่นไปถ่ายเอฟถ่ายหยังก่อถ่าย เอ็ม วี
ถ่าย เอ็ม วี
ถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ของเพิ่นก็เลยบ่มีหมู่อยู่ก็เลยฉวยโอกาสให้เด็กน้อยหมู่นี้มาอยู่นำให้ยายต้อยอยู่นำบ่ให้ไปในบ้านมื้อนี้อืมบีบเอ็นให้พร้อมว่าซั้นผู้ข้าว่าให้ยายต้อยบีบเอ็นให้อันดอกจั่งว่าได้บีบเดี๋ยวนี้ให้บีบให้ห่ามันไข้ปวดนอนคืนปวดพี่น้องเอ้ยปวดทั้งหัวปวดมุบมุบบางเที่ยก็สิเป็นรอย มื้อนี้คืนมันปวดแรงก็เลยว่า บีบให้กูซะก่อนแหน่ต้อย เป็นภาษาลาวพื้นบ้านเนาะพี่น้องเนาะใช้ความหยาบหยาบเนาะ
อ่า
มีแต่กูแต่
บ่เป็นหยังเพราะว่าเพิ่นเป็น
เออ
ยายเฮาเนาะพี่น้องเพิ่นเป็นยายเฮาอะภาษาบ้านนอกเฮาก็เว้ากันจั่งซี้ค่ะ
เออ เออเออ จะใช้ความอันที่บ่ม่วนเพราะหูปานใดล่ะ สอนให้ฟังเว้าให้ฟังว่าเอิ้นจั่งซั้นนะ ก็เลยให้เขาบีบให้ซะก่อนเดี๋ยวนี้ ให้เขาอยู่เป็นหมู่บ่มีผู้อยู่อยู่ผู้เดียว
สาวจอยก็ออกมามาอยู่นำกันล่ะพี่น้องมาอยู่นำกันมื้อนี้ก็ได้
อืม อัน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 เป็นเอ็นอันอันขาพับนะต้อย
อืม
หาแล้วมึนแม่นซั้นเดะเออไต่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 
บ่
เออ คือบีบซุเทื่อนั่นล่ะเป็นเอ็นคือลึงอื
ค่ะ
ม
บัดนี้การพี่น้องบัดนี้แม่ต้อยก็สินวดให้คุณยายก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าก็สินวดให้เพิ่นก็สิโดนเติบอยู่บัดนี้หลังจากที่ว่ามื้อเช้านี้แม่ต้อยอั่นไปอั่นอยู่กับน้องเคทน้องเคทช่วยแม่ต้อยล้างถ้วยล้างจานหายากอีหลีพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็รู้จักว่าแม่ต้อยยากเนาะบัดเพิ่นก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ช่วยแม่ต้อยเด้น้องเคทเพิ่นก็นึ่งข้าวนึ่งหยังแล้ว เพิ่นก็เห็นถ้วยกองเอเล่อยู่เพิ่นก็มาล้างซอยแม่ต้อยเนาะค่ะ เพิ่นก็จะเฮ็ดเวียกซอยแม่ต้อยอยู่จั่งซี้ล่ะบางทีเพิ่นก็กวาดบ้านให้แม่ต้อยคือแม่ต้อยว่านั่นล่ะ ค่ะบัดนี้ก็ แม่ต้อยก็สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแม่ต้อยก็จะนวดให้คุณยายอีกไปโดนเติบเพราะอันเซาปวดเนาะค่ะก็สิ ก็สิโดนเติบแหน่จักหน่อยพี่น้องค่ะก็สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ให้กำลังแรงใจแม่ต้อยทุกคลิปทุกหยังมากะอย่าลืม
อืม กดไลก์กดแชร์ให้แหน่
ค่ะอย่าลืมกดไลค์
กดใส่กดกดไลก์กดแชร์ให้ยายแหน่ต้อยแหน่เด้อ
จ้า
ยายต้อยแสงทองฟินแลนด์
ค่ะ
ให้เลาแหน่คนในบ้านบ้านในสวน ของคุณยายนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เลี้ยงไถเขาใช้เขาไปเลี้ยงกันไปนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้แม่ต้อยก็สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ
อืม อืมหวานฟังขึ้นไป